ครับมาต่อกันครับ part ต่อไปนะครับ part นี้ part 5ครับผม5 6ไม่รู้ครับประมาณ5ครับครับเอาละครับตอนนี้นะดูของเรามาอยู่ตรงนี้นะครับท่ามกลางอะไรก็ไม่รู้ครับ วู้นะฮะลุ้นไปกับพี่นะครับยังอยู่กับเรานะครับนะดูดอย่าเหงาไปคนเดียวอย่าคิดไปเองนะฮะอย่าเพิ่งท้อแท้จะฆ่าตัวตายมันไม่ใช่นะครับ โอเคตอนนี้นะดูเรากำลังลงสะพานนะครับลงหรืออะไรครับ โอเคครับนะดูเรากระโดดไปแล้ว จากครับคุณแบงค์อุ้ยนะเอ้ยน้องนะดูเราเกือบแล้วครับ โอ้โหนะฮะ ดูดเราลงดีกว่าครับลงทางนี้ดีกว่าครับปลอดภัยกว่าเยอะนะครับ อีกแล้วครับให้ชักครับผม ชักมาเลยชักมา เอ้ามันมีเส้นเลือกเชือกดึงแล้วเหรอวะ ไม่ให้เราทำอะไรวะเอ้าติด อะไรของมึงวะเฮ้ย ครับ ทำอย่างนี้หมายความว่าไงวะ ว่าเราต้องขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับลองดู อย่าให้เสียครับ เอาเลยครับ เอา เรียบร้อยครับอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เอา เอาใหม่ครับเอาใหม่ อ๋อเข้าใจแล้ว นะครับ เราต้องรีบแล้วครับน้องนาดูดเรานะครับ อ้าว โหแม่งเถื่อนไปแล้ว มึงให้กูมาทำไมวะ อ๋ออย่างนี้นี่เองครับ เพื่อย่นระยะเวลานะครับในการลง ประมาณนั้นเลยนะครับ เอาเลยครับ เอาเลยครับ งานนี้นะฮะเสร็จแล้วแน่นอนครับ เรากูไม่ได้อีกแล้วครับผมณเดชน์ณดูเรานะฮะ ปราดเปรียวดุจสายลมเคลื่อนไหวดุจสายน้ำครับ เอาเลยครับ อ้าวชิบหาย ชิบหายแล้วแม่งอีกแล้ว เย็ดโดโคล่ามาด เอาเลยครับนาดูดเรานานเป็นไงสเต็ปเทพอัลลา ทำได้บัลลาครับท่านผู้ชม น้องดูดเราแม่ง หลายรอบหลายรีเลย์หลายรอบเหลือเกินนะฮะน้องดูดเราก็งงครับเหี้ยอะไรของมันนะครับ เอาละครับน้องดูดเราลงไปแล้วลงไป นะวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่ง ไปเร็วนาดูดนาดูดไม่ นาดูดมั่วแล้วนะเอ้า เอ้า เดี๋ยวนะ เอา ยังไงวะ ผมว่าไอ้มันต้องมีเงื่อนงำอยู่แน่นอนครับตรงนี้ เรามาช่วยกันครับเอาใจช่วยนะครับ อ๋อรู้แล้วรู้แล้วเอ๊ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ชัวร์ชัวร์ แน่นอนแน่นอน อย่างนี้แน่ๆอย่างนี้แน่ๆ มันต้องใช่แน่ๆนั่นดูดบอก เป็นไงล่ะ step ใช่แน่ๆใช่แน่ๆนั่นดูดบอกชัวร์อย่างนี้ได้แน่นอน เอาเลยครับน่าดูดแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ ปุ๊บ เฮ้ยโอ้โห นิดเดียวอ่ะโอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอีกรอบอีกรอบนั่นดูดบอกเมื่อกี้ผิดพลาดทางนิดนิดหน่อยครับติดปัญหานิดนึงนะฮะ โอเคครับโอเค อย่างนั้นเลยครับน่าดูดเก่งมากครับ ดีมากครับผมให้ลูกอมเม็ดหนึ่งเลยครับผมน่าดูดเราเด็กอยู่ครับ เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับขึ้นไปเลยขึ้นไปขึ้นไปงั้นแหละงั้นแหละดูดไปโดด ปุ๊บไม่ได้หมายความว่างั้นครับ อ๋อคือผมกดผิดนั่นแหละปัญหา นะฮะมันดักควายครับผมก็เป็นควายมันดักแล้วครับตอนนี้ นะครับน่าดูดเราบอกเฮ้ยคนเล่นแม่งควายว่ะ พี่ไม่ผิดครับน้องแหละผิดนะฮะน้องตกไปกลางป่าเฮียอะไรไม่รู้เองครับ กูไม่เกี่ยวนะครับ เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับ น่าดูดเดินงั้นแหละน่าดูดน่าดูดเราน่าดูดน่าดูดน่าดูดเอา ไอ้น่าดูด มึงสูงมึงได้ไหมฮะ ไอ้น่าดูดเราแม่งโง่นะอีกรอบอีกรอบไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าได้แคร์ครับน่าดูดเราบอก อีกแล้วครับ คือเราไม่แคร์อยู่แล้วนะครับคนที่แคร์ท่านผู้ชมจะแคร์หรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับ นะครับมาเลยมาเลยวู้นะครับ นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ โอเคงั้นเลยงั้นเลยงั้นแหละงั้นแหละ งั้นเลยอย่าถึงจักนะมึงอย่านะมึง เอาเลยครับ เสร็จตูครับอย่างงี้นะครับเอาเลยครับแกว่งก่อนครับแกว่งก่อน เสร็จบอกนั่นเด็ดนั่นดูบอก เฮ้ยไม่ใช่อย่าพึ่งดิ เอองั้นแหละงั้นแหละ อ้าว อ้าว พี่โทพี่ถังกระมังโคมครับยัดโดยัดเคครับผม ไม่เป็นไรครับเอาใหม่เอาตรงนี้เลยเหรอ ไม่เป็นไรครับเหมือนมันก็ไม่มีอะไรยากไปกว่าเดิมเลยครับผม นักดูบอกนักดูเรามีความพยายามสูงจริงเลยนะครับ เอาละเอาละเอาละมาแล้วปึ๊บปังนะครับ อย่างนั้นแหละงั้นแหละ เอาเลยครับ เสร็จนั่นดูแล้วแน่นอนครับครั้งนี้ไม่พลาดหรอกครับ นี่เป็นไงเล่านั่นดูดชอบนั่นดูดนักแก้ปัญหาครับ เสร็จงี้เสร็จนั่นดูด เสร็จนั่นดูด เอาเลยครับอย่ากด ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ คราวนี้ไม่พลาดแน่นอนครับเราจะไม่ยอมให้มันดักควายแน่นอนครับ มึงเดินดึงช้าเหมือนกันนะก็เพิ่งรู้นะครับ ครับ อย่างนั้นเลยน้องนาดูด น้องทำได้ถูกต้องแล้วครับทีนี้ก็โหนครับหน้าที่ของเราคือโหนนะครับ โหนเนี่ยผมโหน โหนนะอย่างนั้นแหละนะครับ ถูกต้องแล้วนะครับ ไปเลยเยโดครับผ่านมาได้แล้วครับผม เอาเลยครับ งานนี้ครับโอ้โหขอบคุณผู้ชมที่ดูมานะครับโอเค part 5นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ